รายงานเบื้องต้นอ่ะ
ครับ
เข้าไปเจอ
นี่นี่นี่พี่พี่นภสินครับ
เป็นไงบ้างพี่
อ่าเจอเจอพี่ วันนี้มากวนหมดแล้วนะจ้าดีลูก สวัสดีครับครับเยเลยครับสวัสดีครับ ครับนี่ผมรอที่ต่อเลยพี่อยากว่าเออเอาเดี๋ยวผมตรวจกันก็เรียบร้อยถ้าถ้าที่สองพอก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวตรวจอันนี้ของจริงคือ
ฉีดมาเต็มขวดขนาดนี้
อันนี้ของของน้องนะ
อันนี้ของหนูนะ
โอเค
ก็ เรียกว่า
มีอะไรดีแล้วมียาเหรอ
มีครับมีมีเคตามีนแล้วก็เมทแอมเฟตามีนครับ
อ๋อ อ๋อครับแล้วแล้วแล้วตอนนี้มีเจอบ้างยัง
ยังไม่พบครับ
ไม่พบเลย
ครับ
แล้วแล้วแล้วของของปสมีมา
พศมาแล้วครับ
มาแล้วเพราะเพราะว่าผืนน้ำยามันไม่พอไม่ได้ปสมาสัก
น้องหนูชื่ออะไร กีฬาพรนะ
ที่เคสพัทยาด้วย เราก็จะเน้นในเรื่องของยาเสพติดอันนี้คือคือ คือที่เราเน้นมากเลยอาวุธปืนแล้วก็เด็ก นะครับ คือเหมือนที่พี่บอกไว้ว่า สามอย่างนี้ถ้าพี่เจอห้าปีปิด และเป็นนโยบายของท่านผบ.แล้วเรื่องเรื่องจะจัดระเบียบ แล้วการที่เราเจออาวุธปืนหรือเด็กเข้ามาเนี่ยมันเป็นหน้าที่ของสถานบันเทิงอยู่แล้วที่จะต้องสกรีนคนเข้าไป แล้วมายาเสพติดเอง นะครับที่มีการแพร่ระบาดเราจะเห็นวันนี้เราก็เดินดูนี่มีไหมทิ้งไว้ตามหรือในห้องน้ำมีการขายกันเองไหมซึ่งท่านผู้ท่านรองโจ๊กเองก็ก็ตามเรื่องนี้อยู่งั้นหน้างานระหว่างงานงานป้องกันกับงานสืบเราจะทำงานร่วมกันนะครับเพื่อเพื่อ control เรื่องสถานบันเทิงซึ่งเป็นต้นเหตุของยาเสพติดแล้วตอนนี้มันปัญหาเรื่องทุนต่างชาติที่เข้ามาในบ้านเราแล้วก็ มาเหมือนทำเป็นมาเฟียเนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะมาจาก จีน มันมีอีกหลายแก๊งนะครับที่ที่เรากำลังสืบอยู่และสังเกตว่าเราทำงานเนี่ยมีทั้งตำรวจท่องเที่ยวนะครับตำรวจตม นะครับนครบาลหรือภูธรภาคเองเราทำงานรวมกันบูรณาการทุกหน่วยงานเพื่อเพื่อเพื่อจะไม่ให้เกิดภาพของการที่จะมาเฟียจะมาใหญ่ในบ้านเราไม่ได้ ครับวันนี้ท่านผู้ช่วยโจ๊กก็ตามมาจากพัทยาเคสเนี่ย ท่านท่านนั้นรองโจ๊กตาม
การขันน็อตในครั้งนี้ค่ะ มันระยะมันใกล้เกินไปจนอาจจะทำให้เราไม่ได้เห็นของจริงหรือเปล่าคะ
คือคือตอนนี้เราพี่พี่มาเปิดไว้ให้ไงวันนี้คือพี่เริ่มเริ่มไขแล้วตอนนี้ต่อไปเนี่ยก็ท้องที่จะต้องลงมาแต่พี่พี่มาเปิดหัวให้แล้วแล้วถ้าไม่มามามาสานต่อถ้าพี่เจอท้องที่ก็ต้องรับผิดชอบด้วยเพราะพี่มาถือว่าพี่มา warning one ละแต่พี่ไม่มี warning two คือว่ากันเลยไม่มีเตือนซ้ำสองถ้าเจอปั๊บเนี่ยห้าปีคุณต้องปิดแน่แล้วถ้าแอบมาเปิดอีก คุณมีโทษจำคุกได้อีกหนึ่งปีนะครับเอากฎหมายมามา cover เลยซึ่งมันคืออาชีพของเขา ถ้าเราเข้มงวดอย่างเงี้ยต่อไปเขาต้อง control เพราะเขาต้องปิดมันมันคืออาชีพของเขาถ้าเขาไม่ดูแลเรื่องเด็กไม่ดูแลเรื่องปืนมันเรื่องยาเสพติด ถ้าเราเจอเราก็ดำเนินการเลยเอาใช้ยาแรงเลยท่านผบ.สั่งมาแล้วแล้วพี่พี่ก็ก็ว่ากันนะนี้แล้วพี่ก็ได้ให้ในแนวทางในการตรวจสอบสถานบันเทิงไว้ ไว้กับทางท้องที่แล้วก็ เราก็โอเคในเรื่องเรื่องนี้นะครับเพราะเราพี่จริงๆแล้วพี่แยกเรื่องยาเสพติด บางบางครั้งเนี่ย พี่ก็ไม่ได้อยากให้เน้นว่าเฮ้ยในนี้มันจะต้องมียาเสพติดเสมอไปเพราะบางทีเขาอัพอัพมาจากข้างนอกเราต้องมาสอบสืบเนี่ยก็ต้องไปสืบต่ออีกว่าเขาไปอัพมาจากไหน แต่เรามาตรวจฉี่แต่ว่าในนี้เลยไม่มีเรื่องยาเสพติดเลย แต่มาเจอตรวจฉี่แล้วเจอม่วงแต่ในนี้ไม่มีการไม่ได้มีการขายในนี้ก็ต้องเราก็ต้องให้ให้ความเป็นธรรมกับสถานบันเทิงด้วยเพราะเราก็ผ่านในช่วงเศรษฐกิจที่มันไม่ดีโควิดมาตอนนี้เรามาลงกันอย่างนี้ก็กระทบในภาพรวมเหมือนกันงั้นในส่วนไหนที่เป็นข้อเท็จจริงเราก็เอาในข้อเท็จจริง ก็ต้องให้ให้ให้ความชอบธรรมของสถานบันเทิงด้วยแต่ถ้าเราเจออย่างเงี้ยตกอยู่ในที่ที่อย่างเงี้ยปั๊บ ข้อมูลเราสืบมาได้ชุดสืบเข้ามาเจออย่างเงี้ยแน่นอนและยาแรงโดนแน่ครับ